สวัสดีวัยรุ่นนอนดึกทั้งหลายนะครับ วันนี้ก็อยู่บ้านกับหมานะครับ มันก็กวนเราทั้งวันเลยนะครับ ใครจะคิดจะเลี้ยงหมานะ ดูให้ดีนะครับ หมาเด็กนี่โคตรซนเลยนะผักกาด ไงฮะ ออกกล้องหน่อยสิผักกาด
สวัสดีจ้ะ สวัสดีค่ะหนูชื่อผักกาดนะคะ หนูชื่อผักกาดค่ะเอากล้องออกไปไกลๆหนูหนูไม่อยากถ่ายกล้องค่ะ
ว้าว หนูจะกินหน้าแบบปีวายผักกาด ดูน้ำหมาวะนะฮะวันวุ่นๆของวัยรุ่นกับหมานะฮะดูหมาของเขานะครับหมาของเขานี่ไม่เคยจะอยู่สูงโอ้ โหฉกหัวฉกหัวผักกาดถ่ายคลิปอยู่ ทำให้มันดีๆหน่อยเราเป็นผู้หญิงนะเราเป็นผู้เมีย ว้ายหนูไม่เอาหนูจะกินหัวปะปีหนูจะกินหัวปะปีกับโอ้ยควันเจ็บ โอ้ยเล็บโคตรยาวเลยโอ้ย ผักกาดถ่ายคลิปปะปีถ่ายคลิปอยู่ ถ่ายคลิปอยู่ถ่ายคลิปอยู่ดูกล้องโอ้ยจะไปข่วนทำไมเนี่ย โอ้ ดูไว้นะครับใครที่จะเลี้ยงหมานะน้องๆหนูๆทั้งหลายนะคิดจะเลี้ยงนะต้องดูด้วยเดี๋ยวแม่ด่านะดูมือพี่นะ มือนี่แบบรอยเลือดรอยข่วนรอยอะไรเต็มไปหมดนะแขนขาเนี่ยนะ ดูยังไง หนูดื้อเหรอหนูดื้อหนูซนทำไมหนูชอบผักกาด <laughs> ผักกาดไม่ดื้อไม่ซนได้ เอ้ยหนูออกกล้องเหรอหนูออกกล้องเหรอครับป้าปีผักกาดจะว้าวโอ้โห นี่นะฮะทุกคน สิ่งที่เราได้มานะครับในการเลี้ยงหมาของเรานะฮะ ความสงบสุขของเราก็จะหายไปนะครับแต่ว่าผักกาดนะหมาตัวนี้บอกเลยว่า เป็นพันธุ์ที่ค่อนข้างจะเรียบร้อยนะเขาจะเป็น hyper นะครับเป็นหมาแบบว่าไซบีเรียนอะแบบว่าเรียบร้อยตัวเมียรักนวลสงวนตัวนะครับเขาก็จะ จริงๆแล้วไม่ค่อยดื้อค่อยซนหรอกแต่ว่าเวลาจะถ่ายออกกล้องอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะมีดื้อมีซนนิดหน่อยเนาะไปผักกาดทักทายคนดูหน่อย
สวัสดีค่ะหนูชื่อผักกาดนะคะผักกาดนะคะไหนคะ
ขอดูกล้องหน่อยฮะผักกาด ผักกาดกินหูไม่ได้นะ นี่ขนาดอยู่ข้างบนนะครับถ้าอยู่ข้างล่างนี่ก็จะอีกอารมณ์หนึ่งนะทุกคนอยากเห็นไหมว่าผักกาดอยู่ข้างล่างอ่ะเขาจะทำอะไรบ้างนะครับคลิปนี้จะถ่ายแบบว่าไม่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับแบบว่าเรียวๆเลยนะครับว่าชีวิตของผักกาดอ่ะมัน โหดร้ายขนาดไหนนะผักกาดมาลงข้างล่างแล้วโอ้โห นี่นะฮะ ลงข้างล่างแล้วลงข้างล่างแล้วเขาก็จะ แบบว่า ดูนะเวลาเขาอยู่ข้างล่างเขาก็จะกัดเราเดียวเขาจะกัดเรานะฮะ ไปผักกาด เล่นเปล่าจะเล่นเปล่าโอ้โหนี่นะฮะนี่ฮะเขาเริ่มจู่โจมฮะอันนี้จู่โจมครั้งแรกนะตั้งกล้องเลยมาเลยมาผักกาดมามานี่ มานี่ come on มานี่มานี่ โอ้โห มาสู้กัน เห็นไหมฮะเห็นไหมฮะเห็นไหมฮะโอ้โหกัดกัดว่ะเดี๋ยวต้องเอากล้องมาใกล้เอากล้องมาใกล้ก่อนโอ้โหโอ้โหโอ้โหมามานี่มานี่ สู้กัน มามวย นี่ยงชุนมวยยงชุนรู้จักเปล่ายงชุนรู้จักเปล่า ปรมาจารย์ยิปมันยิปมันรู้จักเปล่า เอ้ย เฮ้ย โอ้ โอ้ โอ้ยอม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 แล้วโอ้ย โอ้ยอมแล้ว ยอมแล้วโอ้ยโอ้โอ้ เลือดไปเนี่ยฮะ ทุกคนดูนะ คือบอกเลยซื้อหมามาผิดนะครับจะซื้อหมาแบบว่ามาเลี้ยงแก้เหงานะอันนี้มันไม่ใช่แก้เหงานี่มันคือหมาบ้าแล้วมันคือหมาบ้า ผักกาดโอ้โห โอ้โห ฟันหมาเด็กนะมันคมมากนะอยากให้ดูเหลือเกินนะเดี๋ยว ดูก่อนเมื่อกี้ ผมว่านะแขนผม โอ้โหแดง โอ้ถลอกหมดเลยนะฮะ แวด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  เราอยู่ด้วยไม่ได้นะฮะโอ้โหเผยไม่ได้นะเป็นไงฮะทุกคน ความน่ารักของหมาน้องผักกาดนะ ใครที่อยากเห็นนะว่าผักกาดหมาพี่โมเป็นยังไงนะนี่นะฮะชีวิตของเขานะโอ้โหโอ้โห ดูนะดูนะ โอ้โหตาย คือ อย่าได้คิดว่าจะได้พักได้ผ่อนนะฮะตายกับตาย พอแล้วนะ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  ก็สำหรับคลิปนี้นะก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็ลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะครับนะเหนื่อยแล้วไปกินน้ำเฮ้ยเดี๋ยวที่กินน้ำของเขานะน่ารักมากเลยนะฮะเนี่ย นี่ฮะ กินน้ำโชว์หน่อยฮะ คุณประกาศ ป๊าปีจะถ่ายหนูทำไมหนูจะกินน้ำ อยากโดนหนูกัดอีกรอบเหรอฮะ ฮะโอ้รักกันโอ้ยไม่รักแล้วเขาไม่รักเขาไม่รักกับเรานะเขาไม่ค่อย รักความรักเท่าไหร่นะ สำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะ ทิ้งท้ายกันด้วยบอลมหันตภัยนะดูโอ้ไปไปเอาบอลไปเอาบอลมา ไปเอาบอลมา โอ้ไม่เอาบอลแล้วจะเอาคน bye bye นะครับลากันไปแต่เพียงเท่านี้ทักกันทักกันแล้ว bye bye คนดูหน่อย เขาไปไหนวะไปไหนวะโอ้ยเขาไปวิ่งไปเก็บบอลมาให้เราอยู่นะโอ้นี่เป็นไงฮะเป็นไงฮะเป็นไงฮะโอ้โหแบบว่องไวว่องไวเปียวนี่ ส่งบอลมาให้นะ เขาเก่งอย่างหนึ่งครับเขาสามารถเอาบอลมาให้เราเป็นนะครับโอ้โหเปลี่ยนจากบอลเป็นกัดมือ โยพอแล้วสำหรับคลิปนี้นะบ๊ายบายโอ้โหตาย